Gotta catch 'em all.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Title TGAMERSZ นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม PKXD นะครับ วันนี้เราก็จะหาเงิน 10 เหรียญนะครับ เพื่อจะไปซื้อตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับ 3,000 นะครับ ในร้านซื้อตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะมาเล่นในกิจกรรมวันนี้นะครับ อุ้ยต้องรอแป๊บนึง โอ้ นี่ครับ คนเขาก็เล่นไปแล้วนะครับ เราต้องรอให้คนเล่นเสร็จนะครับเหลืออีกไม่กี่วินะครับ อุ้ยอยากได้ลูกโป่งอ่ะ เดี๋ยวผมออกไปเอาลูกโป่งก่อนดีกว่า อุ้ยลูกโป่งอยู่ไหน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 อ๋ออ๋ออยู่นี่ไงนี่ไง ตรงสัตว์เลี้ยง อุ้ยได้เป็นสีเดียวกับเขาเลยอ่ะ ไปดีกว่า เอ้ยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย นี่ครับเราออกมาก็ทันพอดีเนี่ยนะครับ ไปครับ go เขาจะนับถอยหลังประมาณ 15-16 วินะครับ พอนับหมดจากเท่านี้นะครับ เขาก็จะนับต่ออีก 3 วินะครับ ก็ไปเลย เอ้ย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 อุ้ยผ่านแล้ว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  อุ้ยตกตกตก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เย่ผ่านแล้ว ไม่ต้องว่ายน้ำนะครับ เราจะรอกระโดดดึง ไปได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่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 อันไหนอะลองอันนี้ดิ อุ้ยไม่ได้อีกแล้วอุ้ยเขานำไปแล้วอะ อุ้ยนำไปแล้วอะ อุ้ยต้องวิ่งแซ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 งโอ้ยแหลกแหลก แซงแซงอุ้ยนำอีกแล้ว นี่คือวันนี้เลย ว่ายน้ำก็ได้ ขึ้นไปไม่ทัน โอ้โห โอ้ได้เงิน200อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยที่4เลยเหรอ <laughs> ไม่ได้ไปพลาดสักประตูเลยเฮ้ เอาใหม่นะครับ เราก็ได้เงินมาแล้วนะครับ 3,000 เหรียญ นั้นเราก็ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับ มาที่ร้านซื้อสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ แล้วนี่ก็จะมีหุ่นยนต์ให้บริการอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีให้ซื้อสัตว์เลี้ยงระหว่าง 5,000 กับ 3,000 นะครับ ตอนนี้ผมขอซื้อ 3,000 ก่อนนะครับ และ 5,000 เราค่อยเก็บต่อ EP หน้ากันนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ ตัว 3,000 นะครับ นี่ครับเขาจะส่งมาที่บ้านนะครับ นี่เราจะไปโผล่กันที่บ้านกันนี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ รออีกประมาณ 1 วันนะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครเปิดแล้วผมจะเอามาให้ดูนะครับว่าได้ตัวอะไรกันนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ไปเลย กดแล้วได้ตัวอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม กดเลย อุ้ยแมวเหมียว อุ้ยได้แมวเหมียว น่ารักจังเลย ไหนรูปหัวซี <laughs> ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย